เลย
เราจะไปแปดรอบแปดด้วยกัน
โอเค เกิด
โอเค
อยู่ขวาล่าง
เกิดบ้านเล็กเกิดบ้านเล็ก
ขวาล่างขวาล่าง
เกิดสายล่างเกิดสายล่างแพทเกิดสายล่าง
เออผมเกิดผมเกิดซ้ายกลางผมเกิดซ้ายกลางผมเกิดซ้ายกลาง
ขวาล่างขวาล่างแม่ทึบแล้วก็มีรถรถ
ไปเกิดสายล่าง
แพทจะเนียนสายล่างก่อนนะ
ผมเรียนอยู่ซ้ายกลางนะ
คุมคุมล่างคุมล่างคุมล่าง
ขวาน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 อยู่กลางแมปขวานอยู่กลางแมป
ขอบเครื่องโซล่าง
โอเคโอเคขวาล่าง
เนียนนะเนียนแบบเนียน
กลางแมปกลางแมป
เขาอยู่
เนียนอยู่
เลยนะ
เขาอยู่สายกลางเขาอยู่สายกลางเขาอยู่สายกลาง
พี่เนียนอยู่ เฮ้ยทำไมเขามาหาผมวะ แต่ยังไม่เห็นนะ
เจอเหรอ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่ ปั่นปั่นขวานะ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วไปบ้านเล็ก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 
เล็กอันวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน
โอเคโอเคแพทแพทยังไปไม่ได้แพทแพทยังอยู่สายล่างอยู่อ่ะยังไปไม่ได้อ่ะ
เหมือนเขาอยู่เหมือนเขาอยู่บ้านเล็ก
ผมเนียนขึ้นบนผมเนียนขึ้นซ้ายบนผมเนียนขึ้นซ้ายบน
เขาอยู่เขาไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเล็กเขา พี่มาปั่นขวาพี่มาปั่นขวานะ พี่ปั่นขวาบนนะ
เขาอยู่ไหนแล้วเขาอยู่ไหนแล้ว
ออกจากบ้านเล็กไปแล้วนะออกจากบ้านเล็กไปแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
มาขวามาขวา เจอผมเจอผม
แพทวิ่งแล้วนะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นบนแล้วนะ
โอเคโอเค
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นกันเลยปั่นไปเลย
เจอพี่ เจอผมเจอผมอยู่บน
โอเคโอเค
ผมปั่นบนซ้ายผมปั่นบนซ้าย
พี่ปั่นกลางให้พี่ปั่นกลางให้
ไม่ไม่มีแมนเล่นแตกเนี่ย
หา
ปั่นอยู่บนซ้าย
ไอ้เครื่องร่างมันล็อกหมดเลยว่ะ
โอ้โห ไม่มีแมนแล้วผมมามาเจอผมได้ไงวะแบบ
ไม่เป็นไร
เดินมาเจอได้ไง
เขาไม่เจอคน
มันปาไปกี่ขวานแล้ว
ขวานเดียว เข้าบ้านใหญ่ ขึ้นประตู ปั่นไปปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนมีคนรอช่วยอยู่ ดึงได้นะพี่เขาไปเติมขวาน ผมจะดึงลงล่างให้
พี่พี่บอลรอดึงเหรอพี่ปอนรอดึงเหรอ
ไปดึงลงล่างเลยเพราะ
พี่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 มีไฟฉายพี่มีไฟฉาย
โอเคโอเค
โอเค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 
พี่ปอนดึงใช่ไหมพี่ปอนดึงใช่ไหม
ใช่ใช่ดึงนะ
ดึงแล้วเขาดึงแล้วเขาดึงแล้วเขาดึงแล้ว
ดึงลงล่างเขาไล่เขาไล่ลงล่าง
มีรูนปะวะมีอยู่แล้วแหละ
ซ้ายบนเสร็จซ้ายบนเสร็จ
เขาซ้ำอยู่แล้วเขา
ปล่อย
สายบนเสร็จ
ซ้ำอยู่แล้ว
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อย
สายบนเสร็จ
แล้วก็ฉีกไปปั่นคนละเครื่องเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
ไล่ลงล่างเขาไม่ไล่เขาไม่ไล่
เขาไม่เจอเขาหลุดเขาหลุดเขาไปซ้ายเขาไปซ้ายบนเขาไปเครื่องติด
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
จะรอ
ผมเนียน
พี่ไม่หิวให้นะไม่ต้องหิวนะคนมีตายยากไม่ต้องหิวนะ
ปั่นเครื่องล่าง ไม่ไม่ไม่ฮิวผมจะรอปั่นเครื่องล่าง
โอเคคนมีตายยากไม่ต้องหิวเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลยเดี๋ยว
เจอพี่แพทเจอ
เปิด
พี่ปั่น
พี่แพท
อยู่เปิดอยู่เปิดอยู่เปิด
เจอแพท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 
แพนเล่นไปเลยแพนเล่นไปเลย
โอเค
พี่ปั่น
แพทล่างลงล่างได้ไหมเครื่องมันข้างบน
เขาเจอใครอ่ะ
เจอแพทเจอแพ
เจอพี่แพทเจอพี่
เจอแพทเจอแพ
ทแพท
แพทเจอพี่แพท
ทเจอแพท
วนไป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 
เปิดกล่องเอาแต้มได้นะเปิดกล่องเอาแต้มเลยนะ
โอเคเปิดอยู่เปิดอยู่
ผมปั่นอยู่เครื่องบ้านใหญ่นะ มีรูนมีรูน
โอ้มันฉีกไม่ได้ว่ะกลางแมปอ่ะ
เขาปาไปกี่ขวานแล้วแพท
ขวานเดียวพี่ขวานเดียว
เติมขวานดึงได้นะจังหวะเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปเติมขวานเอ้ยไม่เติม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 
ไม่ไม่ไม่กลับมากลับมากลับมา
กลับแล้วกลับแล้ว
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ข้างล่างปั่นอยู่ข้างล่าง
อย่าอย่าอย่าเลยดีกว่าพี่รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
แต้ม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน
ให้ผมไปให้ผมให้ผมไปด้วยไหมให้ผมไปด้วยไหม
พี่ต้องปั่นก่อน
ปั่นปั่นไปพี่พี่ปั่นไปคนนึงปั่นฟรีคนนึง
ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนมา
ปั่นไปเลยปั่นเลย
ปั่นฟรีคนนึง
งั้นผมปั่นนะผมปั่น
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
ปั่นฟรีไปปั่นฟรีไปเอ้ยเขาเขาไปข้างล่างเขาไปข้างล่าง
มาเครื่องล่างมาเครื่องล่าง เขาจะโซนเขาจะโซนเขาจะโซน
เขาขึ้นเนินเขาขึ้นเนินเขาขึ้นเนิน
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
ปั่นอยู่ที่ปั่น
ปล่อยให้ตกเฟสปล่อยตกเฟสเพราะแพทไม่ได้ใช้
ไปก่อน
perk แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมปั่นอยู่ขวาล่างตรงรถเคน
แล้วก็คนมีโพไปเนียนไปดึงเอา
โอ้เขาขึ้นบนว่ะพี่
อาร์ตอาร์ตปั่นอยู่ไหนอาร์ตปั่นอยู่ไหน
ปั่นอยู่บนบ้านใหญ่พี่บ้านใหญ่
รู้ยังอาร์ตได้กี่เปอร์แล้ว
เอ่อห้าสิบพี่
โอเค
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยสองก็ได้
ปั่นให้เสร็จ
ขอไปขวาล่าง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 
ผม
อุ้ย
ไปขวาล่างไม่กลับมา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 โซนอยู่โซนอยู่
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยไม่ต้องกลัวเอาให้เสร็จเลย
มันผมปล่อยเฟสสองไปเลยนะ
อาร์ตเสร็จเออปล่อยไปเลยปล่อยตกเฟสไปเลยเพราะมันต้องตกเฟสอยู่แล้วอ่ะ
เออเออเออ ไปขวาล่างไปขวาล่าง พี่โฟกระวังนะ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่โดนไม่โดน
อาร์ต อาร์ตเสร็จแล้วอาร์ตยังรอดึงได้นะ
ไม่เสร็จอ่ะพี่เพิ่งหกสิบเองอ่ะ
แม่งเอ้ยโซนเลย
ปั่น ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
ปั่นอยู่พี่
แพทต้องต้องปล่อยแพทตายแล้วอ่ะ
เขาโซนอยู่เขาโซนอยู่
เทมอยู่ เท
มัน
เขากลับ
มอยู่ไหนวะ
โลกอ่ะก็ยากก็ยากอยู่อ่ะ
มากลับมา
ผมปั่นผมปั่นไม่ได้เลยล่างขอตัวเทมหมดแล้วกัน
เขาขึ้นไปซ้ายบนอ่ะเขาอยู่ซ้ายกลางอยู่ซ้ายกลาง
ขอเทม
เขาเดินโซนเขาเดินโซน
เออ
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เดี๋ยวพี่ไป ให้พี่ไปยกไหมพี่มีลุกเองอ่ะ
ปล่อยตายเลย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 
ทันไหมล่ะ
ปั่นปั่นไปเลยปั่นไปเลย
โอ้เครื่องบนหมดเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
โปรเทมไฟอยู่ล่างไฟอยู่ล่างแต่ว่าเออไม่ใช่ ได้ยินเสียงเหมือนไฟ
เขาไปข้างล่างนะเขาไปข้างล่าง
โอ้ไม่ได้มาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ปั่นเครื่องล่างได้ไหมพี่
ปั่นไม่ได้วะ
เมื่อกี้ลายฉีกมามันไม่สวย
ปั่นอยู่อะ ไปไหนอะตอนเนี้ย
อยู่บนขวาอยู่บนขวา
โอเคปั่นอยู่บ้านเล็ก
เขาอยู่ไหนอะ ตอนนี้เขาอยู่ไหนเขาอยู่
บนขวา
เขาเขาเขาอยู่บนขวาบนขวาอยู่บนขวา
ล่างใช่ไหม
ขวา
ไล่อยู่ไหม
ไม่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 เจอไม่เจอไม่เจอ
แต้มแต้มแต้มแพทห้าพันนะแต้มแพทห้าพัน
เขากำลังลง
แต้ม
เขาเท่าไหร่
ลงไปขวาล่างลงขวาล่าง
แต้มเขาสี่พันห้าแต้มเขาสี่พันห้า
เขาอยู่บ้านเล็ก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 
ตอนนี้ตอนนี้เก็บไม้ไว้เล่นเจ็ดพันเมียพี่มีชู้ห้าพันเหมือนจะลืมได้แล้วสี่พัน
เจอพี่เจอผมเจอผมเจอผม
ผมปั่นอยู่ขวาบนปั่นอยู่ขวาบน
อ๋อเจอลุงด้วยเห็นลุง
ไม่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 
เขาไม่ไล่เลย
ระวังจะเหลือแต่เครื่องล่างนะเหลือเครื่องล่างอ่ะลำบากนะ
ถ้าปั่นเครื่อง ใช่ ต้องปั่นเครื่องล่างให้ได้สักหนึ่งเครื่อง
ปั่นล่างได้ไหมอ่ะปั่นล่างได้ไหมอ่ะ
ปั่นขวาอยู่ใช่ไหมมีใครปั่นขวาไหม
ใช่ใช่ผมปั่นขวาบนอยู่
พี่จะปั่นขวากลาง
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่
โอเคโอเค
ไล่ยาว
เปิดกล่องก่อน
ไม่หาลุงไม่ได้
เอาโอ้ยเฮีย hitbox ไอสัตว์เลยจะพับไม้อยู่แล้ว
รุ่น
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยอย่างน้อยได้สองเครื่อง
เออ
ขวากลาง
เปิดออกเลยนะโอนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
แขน
ใช่ใช่ใช่ บ้านเล็กอ่ะ
เสร็จไหมสองเครื่องเสร็จนะ
โอ้มันใกล้มากเลยว่ะ พี่โป๊เท่าไหร่แล้วอะขวากลาง
พี่พี่เพิ่งสามสิบเองเพิ่งยี่สิบสามสิบเอง
ผมผมแปดสิบอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ถ้าเขาถ้าเขาไม่ไปเขาน่าจะโซนอยู่บนหัวพี่นี่แหละ
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย ใช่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 
เขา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 มา
มาเลยพี่
แอปไปดูแต้มเขาเลยเดี๋ยว
เขามาเขามาพี่โป๊ไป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 
แต้มเขาหกพันหก
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคเดี๋ยวไปดึง
ไม่แต่ว่าแต้มแต้มแขวนเขาไม่ได้นะเขาได้เขาได้ของแพทแค่
ไหนเขาแขวนสองนะ
กลับกลับกลับ
แต้มเดียวนะ
ให้เขาแขวนสองนะ
กลับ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 
ใช่ใช่อยากให้เขาแขวนสองอ่ะ
กลับแล้วพี่กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เอาไปเล็กก่อนเครื่องเล็ก
ปั่นเลยกลับไปปั่นกลับไปปั่นเลยกลับไปปั่นเลย กลับไปปั่นเลยกลับไปปั่นเลย
อาร์ตเก้าเก้าก็เป็น
เก้าเก้าไม่ได้เลย
เก้าเก้าไม่ได้มันมีรูน
ปั่นเลยปั่นเสร็จไปเลยสองเครื่องอยู่ใกล้กันอ่ะมันคุมยากอยู่แล้ว
ที่ ที่ที่วิ่งวนอยู่ เมื่อกี้เขามาไง
ปั่นไปเลยพี่โฟกปั่นไปเลย
ปั่นไปเลยไม่ต้องโลกอะไรเลยแหละเพราะยังไงเขาต้องแคมป์อยู่แล้วเขาไล่ไม่สุดหรอก
เดี๋ยวผมไปรอ
นั่น
อาร์ตมาปั่น
เนียนผมไปรอช่วยผม
แหละอาร์ต
เอออาร์ตไปเรียน
ไปรอช่วย
อาร์ตอาร์ตอาร์ตไม่ต้องอาร์ตไม่ต้องมันเสี่ยงเกินมันเบ็ดเมนอาร์ตอาร์ต
ปั่นปั่น
ไม่ล่อไงล่อไง
ไปปั่นล่างอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
ให้เขาล่อล่อไง
มันมีมันมีฝั่งฝั่งฝั่งนู้นมาปั่นฝั่งนู้น
ไปรอประตูไปรอประตูไปรอประตูคนนึงฮะ
มาไล่แล้วไล่ยาวไล่ยาว
แต่ระยาวมาดึงได้
อาร์ตอาร์ตไปดึงเลยอาร์ตไปดึงอาร์ตไปดึง
ไปอยู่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 กลับแล้วบอกกลับแล้วบอก
ไล่ยาวไล่ยาว
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม้มีนะพี่โฟกตรงนั้นอ่ะ เอาไม่กดตายยากอ่ะ
โอ้โห
ไปปั่นเครื่องล่างอาร์ตเดี๋ยวพี่หนีไปปั่นเครื่องล่างอาร์ตรอไปดึงช่วยนะ
ก็
มันเหลือแต่ล่างแล้วพี่
แต้มเขาเจ็ดพันหก
ลืมไปเลยแม่งก็มีตายยากชิบหาย
เออ
คิดว่าเขาจะขวานแดง
ว่าแล้วว่าต้องเจอขวานแดง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อยู่ไหนวะ โอเคโอเค
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
อาร์ต
เฮ้ยดึงได้นะตอนนี้ดึงได้นะถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ไม่ไม่
เห็นผมแล้วเห็นผมแล้ว
ไปล่าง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 
ไม่ไม่มากับพี่ดึงดึงได้
เห็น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 
ดึงได้ดึงได้
ได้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 มาเลยมาเลยอาร์ต
เอากลับอยู่กลับอยู่ มาแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เป็นไปได้เหรอ
ได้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 ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ได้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 
มาปั่นเครื่องนี้เลยอะ
ทิ้งแล้วบอกนะพี่ปอน พี่ปอนลากไปซ้ายได้ปะ
มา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 
เขาเขาไปเครื่องเขาไปเครื่อง
ไปเครื่องไปเครื่อง
ไปเครื่องไปเครื่อง
ทิ้งก่อน มาเครื่องแล้วมาเครื่องแล้ว
ต้องแยกปั่นอ่ะปั่นสองไม่ได้จริงต้องแยกปั่น
ใช่ต้องแยกต้องแยกมันมีซ้ายกับขวาอาร์ต
มันใกล้กันหมดเลยไง
พี่ว่า
เขาขึ้นมายาวพี่เขาขึ้นมายาว
ใช่พี่พี่ฉีกลงล่างอยู่ พี่ฉีกลงอยู่
พี่ปั่นหน้าบ้านเล็กให้นะปั่น
ไม่โดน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 
โอเค
ตรงนั้นไปเลย
ไม่โดนไม่โดน
ผมปั่นเครื่องเดิมโอเค
กลับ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  ผมวิ่งผมวิ่งมาปั่นบ้านเล็กนะ
พยายามถ้าถ้าเห็นเขาเดินมาเราวิ่งฉีกไปก่อนเลยอย่าไปปั่นรอให้เขาเดินมา
ไปรอใช่ใช่ใช่
เออพอเห็นเขาเดินมาก็วิ่งฉีกไปเลย
ไล่พี่แล้วอ่ะไล่ยาวไล่ยาวปั่นให้เสร็จนะ
ไล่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 
โอเคปั่นปั่นปั่นอยู่สี่สิบสี่สิบ
ลุมปั่นเลย
ประตูประตูอยู่อันนี้นะซ้ายล่างนะ
ทิ้งแล้วบอกทิ้งแล้วบอก
โอ้โหหลงไฟที่หมายกูแต่
โดนโดน
ทันปะวะ
ตายแล้ว ทันอยู่ทันอยู่
โอ้แล้วไปลากไปแขวนนู่นด้วยไปแขวนใกล้ๆด้วย
แขวนสามแขวนสามพี่โฟกอ่ะ
ทันทันทัน
งั้นงั้นเนี่ยปั่นปั่นเสร็จอ่ะต้องต้องให้อาร์ตเล่นอ่ะแล้วพี่
ไม่ไม่พี่ต้องเล่นพี่ต้องเล่นพี่ต้องเล่นอันไปรอเปิดประตู
ไม่อาร์ตอาร์ตอาร์ต
โผล่มาทางนี้ว่ะพี่
ไม่ไม่คือคือถ้าถ้าเกิดว่าพี่ พี่รอดได้อ่ะเขาจะไม่ได้แต้มแขวนเพิ่มไง
ตามผมมาตามผมมาตามผมมา
นี่เขาแขวนสามเขาได้เจ็ดพันนะ
โอเคโอเคแต่พี่เปิดประตูตรงนี้ให้
อยู่กับผมบ้านเล็กพี่ปอนอยู่กับผมบ้านเล็ก
เดี๋ยวดูแต้มเขาก่อนดิ
พี่พี่เปิดประตูอันนี้ขวากลางขวากลาง
แต้มแต้มเราหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามคนนะแต้มเขาหมื่นเดียวนะ
อยู่กับผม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 
ไม่ไม่ออกออกได้คนเดียวออกได้คนเดียวก็โอเคละ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เปิด
อ๋ออาร์ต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 รอหา
อาร์ตยื้อไว้อาร์ตยื้อไว้อาร์ตสู้ๆอาร์ต
อาร์ตเป็น
อาร์ตหาวิ่งวิ่งหาประตู
อาร์ตเขาอยู่หลังอาร์ต
จริงจริงเอ้ยอยู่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 
สวยอาร์ต
อาร์ตประตูขวาขวากลางนะถ้าฉีกมันนะฉีกมาเลยนะเปิดแล้วนะ
สวยอาร์ตสวย
ขวากลางขวาขวากลาง
ขวากลางอาร์ตขวากลาง
อย่าไปอย่า
เล่นเล่นรถได้อาร์ตสวย
รอประตูเลยพี่เข้าเข้าไปเลย
ใช้ไว้ขวาหนึ่งนะ
พี่ออกได้เลยพี่ออกได้เลยอาร์ต
save ไปก่อน มันมีหลุมไหมหรือว่ายังไง
สวยอาร์ตไปประตูอาร์ตไปประตู
ทันอยู่ทันอยู่นะก็วิ่งดีๆ
แม่งไม่ได้
โดด
แต่ไม่ขอปลาโอ้โหไม่ได้
โอ้ทำไมกระโดดช้า
โดดไวก็ไม่ทันพี่
เออ
รอดึงนะรอดึงนะดึงเอาแต้มเอา
ดึงได้ปะ
ไม่ผมว่าออกดีกว่าได้แต้มเยอะนะ
ก็ถ้าถ้าเขาโซนก็นั่นแหละ
เดี๋ยวเขา
หมื่นหกหมื่นสามหนึ่งหมื่นห้าพันแต้มของหมื่นสองอ่ะ
รอรอรอ รอผมดู
ทิ้งของมาได้แต้มด้วยเหรอพี่
ไม่ปั่น
ไม่เขามาพี่ไม่ได้ยังไงก็ช่วยไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
อาร์ตดึงเอาดึงเอาแต้ม
อาร์ตดึงเลยอาร์ต
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด รอรอผม
เปิด
ดิ้นไปดิ้นไป
รอผมโซนสเตนบาย
เออขึ้นเลย
ยื้อไหมยื้อไหมอาร์ตยื้อไหม
พี่
รอรอรอ
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
ยื้อเอาแต้มเลยไหมยื้อเอาแต้มเลยไหม
ห้าหกร้อยก็ดี
โอ้แม่งเจอขวานแดง
จริงๆขวานแดงผมต้องจู๊เว้ยเพราะผมเป็นสปริงอะ
อ๋อมาใช้ตรงนี้เลยเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวว่าเขาไม่ได้เล่น
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ตัดขวานแดงเขาอะ
ใช่ใช่
เขากะไม่เล่นแบบ
อย่างน้อยตาหน้าเขาก็ไปเล่นขวานแดงไม่ได้อ่ะ
สูงแล้วมั้ง
อืม
แต่เหมือนจะรีตอนรอบสิบหกทีมป่ะหรือรอบแปดทีม
อย่างน้อยก็โดนผมตันหน้าไปเหรอวะ
คือคือเนี่ยแต้มแขวนเขาเขาได้ของพี่โฟกสามแต่ของแพทแค่แต้มเดียวแล้วก็พี่ปอนสองแล้วก็อาร์ตหนึ่ง
ใช่แต้มของพี่ แต้มเดียว
เครื่องไม่เหลือด้วยเขาไม่เขาแทบไม่ได้แต้มพิเศษเลยแขวนสองก็ไม่ได้
อืม
โอ้ย เหนื่อย ออกเลย
แล้วแต้ม
ดีนะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้ว
ไม่แต่ว่าจังหวะที่ที่แพทวิ่งฉี่ตรงเครื่องเสร็จอะแม่งเข้ากลางมามันไม่มีไม้เลยเว้ย
มันเล่นยากอยู่แล้ว
ใช่
ต้องต้องวิ่งวนลมอะตรงนั้นอะเมื่อกี้
ไม้ไม้ทุเรศ ใช่ไม้ทุเรศมากตรงนี้
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเขาได้แค่หมื่นสี่เอง
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
แม่งแล้วพี่แบบพี่ลกด้วยพี่ลืมว่ามีตายยากแม่ง เออว่ะ เออว่ะไม่ได้โดน
คิดแต้มเลยเดอาร์ตคิดแต้มเลยนะ
ได้ครับผมปิดผมปิดไทย <laughs> เขาพิมพ์ผิดว่ะ